อัปเดต Grow Garden Event Beanstalk Part 2 เรามาดูกันว่าในอัปเดตนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลค์ด้วย ร้าน bubbleshop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ID Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ID ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง bubbleshop เท่านั้น มาผมและเช่นเคยเราก็พบกันอีกครั้งนะครับผมกับคลิปวิดีโออัปเดต growagarden ประจำสัปดาห์นะผม เรามาดูกันว่าในอัปเดตนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะผม เริ่มกันที่อัปเดตแรกครับ ในส่วนของ Pet Shop เนี่ยก็จะมีไข่ใหม่เข้ามานะผม นั่นก็คือไข่เดิมที่เคยมาขายก่อนหน้านี้นะผม ก็จะเป็นไข่ uncommon ไข่ rare ไข่ legendary นะครับผม แล้วเขาก็เอาในส่วนของไข่ Paradise Egg ออกไปแล้วนั่นเองครับผม ไม่ได้ล่าปลาหมึกกันแล้วนะครับผม <laughs> ใครที่ดองปลาหมึกไว้ก็ดีใจด้วยนะครับผมสุดหล่อ มาต่อกันที่อัปเดตถัดไปกันเลยดีกว่า ต้นถั่วครับผมวาร์ปขึ้นมาข้างบนก็จะมี NPC ตัวเดิมนะครับผม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมี Friendship Level เข้ามานะครับผม Friendship Level เนี่ยก็คือเราจะต้องทำปฏิสัมพันธ์กับ NPC ตัวนี้นะครับผม เพื่อให้เราปลดล็อก shop ใหม่นะครับผมนั่นก็คือ shop Friend นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดู shop Friend นะครับผมมีไอเทมใหม่เข้ามาใน main shop นะครับผม นี่ก็จะเป็นของแต่งนะครับผม เกี่ยวกับธีม bean นั่นเองหรือว่าธีมถั่วของเราครับผม ชอบไอเทมชิ้นไหนก็จัดกันได้เลยนะผม ชอบก็จัดประหยัดทำไมเงินมีเยอะอยู่แล้วนะผม <laughs> จัดไปเลย มาทีนี้พี่จะมาสอนเพิ่มเลเวลให้กับ friendship ของ NPC นะผมว่าทำยังไงนะ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับผม แค่เราเอาอาหารไปป้อนให้กับ NPC ตัวนี้นะผมเลเวลหรือว่า point เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง และแต้มก็จะขึ้นอยู่กับระดับของอาหารด้วยนะผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะมาลองใส่ให้ดูนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะ มา เริ่มกันเลยครับผม เดี๋ยวพี่จะใส่เป็นตัวนี้ก่อนเลย Sweet Tea นะครับผมระดับ DY ใส่เข้าไปครับผมป้าไปโอ้โหได้ 7 แต้มว่ะ เห็นไหมระดับ DY ได้ 7 แต้มเลยนะผม ถ้าเป็นระดับ Prismatic ก็จะได้ 8 แต้ม แล้วก็ Transcendent ก็ 9 แต้มนะผม ไล่ขึ้นไปเลย โอเค เดี๋ยวจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะผม ใส่ไปเรื่อยๆเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ใส่เต็ม max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย level max ก็จะอยู่ที่เลเวล7นะครับผม หลังจากใส่ไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะปลดล็อก Friendship นะครับผม ซึ่งเป็นร้านค้าที่เราจะต้องปลดล็อกให้มันครบ 7 ขั้นก่อนนะ เราถึงจะสามารถซื้อไอเทมได้ทั้งหมดนะครับผม แต่ถ้าเราปลดล็อกไม่ถึง 7 ขั้นเราก็จะซื้อได้แค่บางอย่างเท่านั้นนะครับผม โดยไอเทมที่เราสนใจมากที่สุดนั่นก็คือเจ้ากล่อง Sky Loot นั่นเอง เป็นกล่องที่เอาไว้เปิดหาสัตว์เลี้ยงระดับ rare ครับผม มาเราจะมารีหากันนะครับผมว่าเราจะได้กล่อง Skyroot กี่กล่องนั่นเอง โดยตอนนี้พี่มีตังค์อยู่ 200,000 ล้านนะครับผม นั่นก็คือ 200B นั่นเอง เรามาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยพี่จะได้กล่อง Skyroot กี่กล่องนะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะเอามาเปิดลุ้นกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็รีจนหมดแล้ว ถัดมาจะเป็นในส่วนของโต๊ะ craft บนต้นถั่วนั่นเองครับผม โต๊ะ craft นี้เราก็สามารถ craft กล่อง Skyroot ได้แล้วก็ craft ไข่ sprout ด้วยนะครับผม รวมทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็ของแต่งนะครับผม แล้วก็สามารถ craft ได้เช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพชร shard Giant Bean นะครับผม เป็นเพชร shard ที่มาในกิจกรรมของ Beanstalk นั่นเอง เดี๋ยวพี่จะลองใส่เพชร shard ตัวนี้ให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะผม แต่ก่อนอื่นเราขอ craft ไข่อันนี้ไปก่อนนะครับผมเนี่ย ก็จะใช้ Beanstalk 2ผลนะ แล้วก็ seed pack 1อัน แล้วก็ไข่ uncommon 1อันนะครับผม ก็เป็นไข่เก่าที่เอามาใส่ใหม่นะครับผม <laughs> วนไปวนมาอยู่นี่แหละนะครับผม มีใช้ก็ใช้นะผม แต่ว่าในส่วนของไข่เนี่ย มันมีไข่ระดับ rare มาด้วยนะผม ซึ่งพี่ต้องการตัวเจ้าแมวส้มนั่นเองครับผม แต่ว่าต้องเป็นแมวส้มยักษ์นะ เราต้องเปิดหามันให้ได้เลยนะผม มาเรามา craft อันนี้ต่อครับผม ใส่เข้าไปลองกด skip ดูครับผม อุ้ย skip 39 Robux ว่ะ แต่ยังก่อนนะ ยังก่อน ยังก่อน ใจเย็นใจเย็น แล้วก็ในส่วนของต้นถั่วเนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆเดิมนะ แต่ว่าเขาจะเพิ่มในส่วนของตัวเห็ดสปริงเข้ามานะผม เห็ดสปริงก็คือเป็นแบบ คล้ายๆกับที่มันแจกในอีเวนต์กระโดดนั่นแหละนะครับผม แต่ว่าอันนี้มันจะเอามาใส่ในต้นถั่วนะครับผมทำให้เราเก็บของรางวัลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องปีนเป็น เวลานานๆนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเราจะปีนไม่ค่อยเก่งใช่ไหมล่ะ ใครที่เล่น obby ไม่ค่อยเก่งก็จะปีนยากหน่อยสำหรับต้นถั่วยักษ์นี้นะครับผมเขาก็เลยเอาเห็ดสปริงมาช่วยในการปีนนั่นเองสำหรับอัปเดตนี้นะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Garden Guide นั่นเองนะครับผม Garden Guide ก็จะเพิ่ม Achievement ใหม่เข้ามานะครับผม แล้วก็ของรางวัลใหม่นั่นเอง มันมีอยู่อย่างที่น่าสนใจนะผมสำหรับไอเทมใหม่ใน Achievement นะครับผม เดี๋ยวพี่จะพามาดูว่ามันคืออะไรนะ อันดับแรกให้เราพิมพ์ Garden Guide ก่อนนะครับผมนี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ใครที่ยังไม่รู้นะ หลังจากที่เราคลิก Garden Guide แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับผม เขาก็จะเพิ่มของรางวัลใหม่เข้ามานะครับผม ซึ่งถ้าเราเลเวลโปรไฟล์ครบ 10 เนี่ย เราจะได้รั้วใหม่นั่นเองครับผม เห็นไหมก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะผมเวล 20 เวล 30 40 50 รั้วของเราก็จะสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งมันจะตันอยู่ที่เวล 50 ก็คือรั้วทองคำครับผม แล้วก็จะมีแบบ coming soon รออัปเดตถัดไปนะผมว่ามันจะมีรั้วอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แต่ที่น่าสนใจในอัปเดตนี้นะผม นั่นก็คือ achievement ใหม่ Call Pet นะครับผม ซึ่งเป็น achievement ที่เราจะต้องทำภารกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง ก่อนอื่นพี่ให้ดูของรางวัลของ achievement นี้ก่อนเลยนะผม นั่นก็คือ Mega Lollipop แล้วก็ Pet Shard Rainbow ครับผม รวมถึงตู้ฟักไข่ด้วย เฮ้ย ตู้ฟักไข่ครับผม พี่ไม่แน่ใจว่าตู้ฟักไข่เนี่ยมันจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยฟักเร็วขึ้นหรือเปล่านะผม อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพี่ก็ยังไม่เคยได้เหมือนกันนะผม แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพี่บอกได้เลยว่าสุดยอดจริง ๆ เลยนะผม มีตู้ mutation แล้วก็มีตู้ฟักไข่แล้วนะผม อนาคตอาจจะมีตู้แบบอื่นๆเพิ่มเข้ามานะผม ถ้าอัปเดตแล้วก็อย่าลืมไปทำ achievement นี้ให้มันเสร็จด้วยนะผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของไอเทมที่เราได้จากช็อป Friendship นะครับผม นี่เลย Can of Bean นั่นเองนะผม มาดูกันว่าน้องสามารถทำอะไรได้นะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะผม เหมือนอะไรวะ เหมือนกระป๋องอะไรสักอย่าง เวลาจะใช้ก็คลิกธรรมดาครับผม แตะตรงหน้าจอได้เลย มันก็จะกระโดดสูงๆแบบนี้เลยนะผม คล้ายๆแบบอะไรวะตดหรือเปล่า แบบทำให้ตดออกมาแล้วก็ทำให้ลอยขึ้นน่ะ ก็ประมาณนั้นนะผม กินถั่วเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มาทีนี้เดี๋ยวพี่จะมาลองเปิดกล่องที่เราซื้อมานะผมนี่ที่ restock หามาเมื่อกี้นะ มาดูกันว่าเราจะได้กิฟฟินหรือเปล่านะผมมา 22 กล่องนะผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม อย่างวันนี้ยังไง มาครับมาปึ้งโอ้โหได้กวางมา <laughs> อันแรกว่ะเฮ้ยไปต่อครับผม อันนี้ว่าไงว่าไงครับผมโอ้โหแมนเดรกว่า อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะผมไม่ใช่พืชนะ ไปต่อครับ อันที่3ว่าไงโอ้ย Crown of Thorn โอ้โหเมล็ดพันธุ์ใหม่นะผม อันนี้เกลือนะเมล็ดพันธุ์นี้ ไปต่อครับ อุ้ยโหเกือบแล้วเมื่อกี้เห็นเปล่าโอ้โหเห็นแต่ภาพว่ะกิฟฟินนะผมมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะโผล่มาแล้วครับผมจังวันนี้ยังไง Crown of Thorn เกลือครับผม ไปต่อยังไงยังไงซียังไงซีโอ้โหกวางเลนเดียวมาอีกแล้ว อย่างชอบรอบนี้ว่าไง ครับโอ้โหผ่านหน้าไปแป๊บๆอีกแล้วกิฟฟินครับผมโอ้ย ไปต่อครับผม ยังไงจังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้โหกวางเต็มเลย <laughs> อะไรเนี่ยคอล่าลิลลี่ มาดูข้างบนดีว่ามันจะดวงดีหรือเปล่าขึ้นมาเปิดบนต้นถั่วป้าไม่โอ้โหคอล่าลิลลี่อีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน นี่เก็บมาผมจังหวะนี้เดี๋ยวคราฟเข้าไปใหม่ โอ้ยได้คอล่าอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวคราฟเข้าไปใหม่นะผมมารอบนี้ยังไงยังไงสิ กวางเลยเดียว โอ้ no ไม่มันไม่ใช่มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้
เสียใจว่ะโอ้ยเหลืออีก10กล่องครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไรโบ๊ะก็ให้โอ้โหแมนเดรกว่ะอันนี้ได้สัตว์เลี้ยงมานะครับผม ไปต่อ ตึงตึงมาน้องตึงตึงมาน้องโอ้ยแมนเด็กแล้ว ขอแบบทีเดียวแบบจบๆเลยได้ไหม ลองเปิดตรงนี้จะได้หรือเปล่า3 2ไปครับผม ยังไงซิยังไงซิโอ้ยเกลือว่ะ ลุงไม่ให้โชคเลยว่ะลุงขึ้นมาหาบ่อยมากนะลุงขอทีเดียวเลยจบๆไปกิฟฟินกิฟฟินมากิฟฟินยังไงซิโอ้โหราวโทรนไปต่อครับมา มาไหมมา เกลือ โบ๊ะเฮือมาอีกแล้ว ว่าไงเจ้ากวาง เหลือ2อันสุดท้ายครับผมจังหวะนี้ยังไงกิฟฟินไหมโอ้ เมล็ดพันธุ์ โอ้ขอกิฟฟินได้เปล่าเจ้าพี่อวดเด็กหน่อยเอามากิฟฟินกิฟฟิน เฮือเรียบร้อย เหลือกล่องนึงครับผมกล่องสุดท้ายว่าไงกล่องสุดท้ายกล่องสุดท้าย เรียบร้อย หมดครับผมจังหวะนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของเพชร shard ใหม่นะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมเพชร Giant Bean ยังไงล่ะ <laughs> เป็นเพชร shard ที่มาในอัปเดตนี้นะผมเรามาดูกันว่าเจ้าเพชร shard ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะมาอันดับแรกเราก็ต้องหาสัตว์เลี้ยงของเราก่อนนะผมจะให้ตัวไหนดีนะ ให้เป็นตัวนี้แล้วกันนะผมเจ้าดีโลของพี่ตัวนี้ตัวค่อนข้างใหญ่นะผมถ้าใส่ตัวนี้มันตัวใหญ่เพิ่มหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูนะครับผมมา3 2 1ปึ้งวิ เชี่ยใหญ่จริงว่ะ เฮ้ยใหญ่ใหญ่บึ้ม <laughs> ตัวเขียวด้วยนะผมแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยแล้วมาดูเอฟเฟกต์ของมันว่ามันสามารถทำอะไรได้นะผมสำหรับเจ้า Giant Bean นะเขาบอกว่าจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยหิวเร็วขึ้น 15% นะครับผม แล้วก็จะเพิ่ม EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงของเราด้วย 0.15 ต่อต้นถั่วในสวนของเราเหรอแสดงว่าถ้าเราปลูกต้นถั่วเยอะๆเนี่ยมันก็จะบวก EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองเดี๋ยวพี่จะลองให้อาหารไปนะผมเรามาดูกันว่ามันจะเพิ่มเยอะหรือเปล่านะ เพิ่มทีละเท่าไหร่เนี่ย 0.5 หรอ มันก็เพิ่มไม่เยอะนะ 0.5 นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้า Giant Bean นะครับผมเพชร shard ใหม่ที่เข้ามา พี่รู้สึกว่าตัวนี้ดีนะเราสามารถทำให้สัตว์กลายเป็นตัวใหญ่แล้วก็เพิ่ม EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ถ้าใครมีต้นถั่วเยอะๆเนี่ยก็คือใช้เพชร shard ตัวนี้ปั๊ม EXP ให้กับสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเพชร shard ใหม่ที่เข้ามาใน Gear Shop นะครับผมนั่นก็คือ Cleaning Pet Shard นั่นเองหน้าตาของน้องก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นใสๆแบบนี้เลยความสามารถของเจ้านี่ก็คือการเคลียร์สถานะให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับผมตามชื่อเลยนะเดี๋ยวมาลองทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวพี่จะลองกับเจ้าตัวนี้ครับผมทานคิวคาปิบาร่านะ เอาตัวนี้ออกดูว่ามันจะเป็นยังไงนะผมวางลงไปฮะนี่ทานคิวคาปิบาร่าแล้วก็ตามด้วย Cleaning Pet Shard มา 3 2 1 ปึ้งอุ๊ยมันให้กดยืนยันด้วย เอ้าอันนี้ดีนะอันนี้ดีจะได้ไม่หลงกดนะครับผมป้าเขาให้เป็นไงโอ้โหกลับมาสีเดิมแล้วผมคาปิบาร่าของพี่ ถ้าใครไม่ชอบสีของสัตว์เลี้ยงก็เอาตัวนี้ไป cleaning ได้นะผมถือว่าดีใช้ได้ โอเคครับผมก็มีประมาณเท่านี้สำหรับอัปเดต Beanstalk Part 2 นะครับผมชอบอะไรในอัปเดตนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วครับผม